อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะก่อนจะเข้าหัวข้อเรื่องนะคะเอ่อขวัญจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะเอ่อบางคอมเมนต์เนี่ยพอคอมเมนต์เข้ามาแล้วขวัญเห็นนะคะแต่คือพอจะเข้าไปอ่านแล้วก็ไปตอบเนี่ยคือมันเข้าไปไม่ได้นะคะมันจะขึ้นว่าอะไรสักอย่างนี่แหละว่าคอมเมนต์เนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานอีกสักพักก็จะถูกลบอะไรประมาณนี้นะคะนะคืออ่านไม่ทันนะพอกดเข้าไปมันก็จะขึ้นมาแป๊บนึงแล้วมันก็จะหายไปอะไรอย่างเงี้ยคือจะเข้าไปตอบคอมเมนต์เนี่ยตอบไม่ได้นะคะก็ถ้าขวัญไม่ได้ตอบคอมเมนต์เนี่ยรบกวนเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าไปคอมเมนต์เข้ามาใหม่นะคะคอมเมนต์เข้ามาใหม่แล้วก็ให้มันยาวกว่าที่ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะนะสักนิดนึงเนาะเผื่อว่ามันจะกดเข้าไปดูได้นะคะนะอันนี้เรื่องคอมเมนต์นะคะแล้วก็เรื่องที่สองนะคะนั่นก็คือเอ่อเพื่อนๆทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะว่าทำไมขวัญหน้าใสจังนะคะนะทำไมใช้อะไรอะไรอย่างงี้นะคะนะคือขวัญจะบอกว่าปัจจุบันนี้แอปโทรศัพท์มันดีมากนะคะทุกคนค่ะจริงๆแล้วหน้าขวัญก็ไม่ได้ใสอะไรขนาดนั้นนะทุกคนเออขวัญก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะคะแค่ทำความสะอาดหน้านะคะใช้เอ่อเครื่องสำอางสำอางใช้เอ่ออะไรนะ ผลิตภัณฑ์ที่มันเข้ากับหน้าตัวเองแค่นั้นเองนะคะที่มันถูกจริตกับตัวเองแค่นั้นนะคะนะขวัญก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะทุกคนค่ะเออนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับของขวัญเลยนะคะใครที่เป็นพี่น้องมุสลิมนะคะมุสลิมะโดยเฉพาะมุสลิมะนะคะถ้าอยากหน้าใสเนี่ยขวัญบอกว่าขวัญจะบอกไว้เลยนะคะเคล็ดลับเนี่ยก็คือเอาน้ำละหมาดนะคะเอาน้ำละหมาด นะคะปกติเนี่ยเราละหมาดเราก็มีน้ำละหมาดอยู่แล้วห้าเวลานะทุกคนขานะแล้วเราก็จะเอาน้ำละหมาดอยู่เรื่อยๆเนาะเขาบอกว่าอย่าล้างหน้าเกินวันละสองครั้งสามครั้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยการล้างหน้ามันก็ช่วยทำให้หน้าเราสะอาดนะทุกคนเออนะอันนี้คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งของขวัญนะคะนะ ที่ทำให้หน้าใสนะคะหน้าสะอาดอยู่นะคะนะแล้วก็ขวัญไม่ขวัญไม่ชอบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแต่งหน้าเยอะๆนะทุกคนค่ะมันก็เลยทำให้ดูเหมือนหน้าเด็กทำให้ดูแบบยังเป็นธรรมชาติอยู่ทุกคนค่ะเออนะเออเพราะว่าหลายๆคนก็ถามกันเข้ามาโอ๊ยใช้อะไรคะทำไมหน้าใสจังนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ใสขนาดนั้นนะคะเพราะมันก็มีแอปช่วยอยู่นะทุกคนค่ะเออก็จะมีนี่นะก็จะมีแบบตุ่มแมงวงแมงวันมีทรงมีสิวนะทุกคนค่ะไม่ใช่ไม่มีนะมีเหมือนกันนะคะมีนะคะนะเพราะว่า ขวัญก็เพิ่งจะแบบดูแลจริงจังเมื่อแบบ สามสี่ ปีมานี้เองนะคะก่อนหน้านั้นก็แบบเละเทะเหมือนกันนะทุกคนค่ะหน้าเป็นทรงเป็นสิวเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะนะนะ ก็คือจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเอ่ออ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะนะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าขวัญมีเวลานะเดี๋ยวขวัญจะมารีวิวให้ดูว่าขวัญใช้อะไรนะทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็ใช้แบบ คือเข้าใจไหมว่าขวัญใช้อันนึงหมดขวัญก็ลองไปเรื่อยๆทุกคนขวัญไม่ได้มีแบบมีแบบใช้อยู่ตลอดตลอดที่แบบเป็นแบบชอบเป็น favorite เลยเงี้ยไม่มีทุกคนค่ะคือแบบใช้แล้วแบบก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยทั้งของแบบไทยของปากีอะไรเงี้ยคือปนกันทั้งของแบบที่แบบมีอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วอ่ะเออเป็นครีมที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น universal อยู่แล้วอ่ะเป็นแบบครีมที่มันส่งออกอยู่แล้วน่ะขวัญก็ใช้ทุกคนค่ะอันไหนที่มันดีขวัญก็ใช้นะเออไม่ได้จำเป็นว่าต้องแบบเป็นของปากีหรือว่าเป็นของไทยเลยนะคะนะเดี๋ยวขวัญถ้ามีโอกาสขวัญจะมารีวิวให้ดูเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะนะอ่ามันก็จะเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ขวัญจะเล่านี่แหละนะถ้าสมมติว่าใครสงสัยอะไรนะคะที่ขวัญพูดไปหรือขวัญพูดตกหล่นนะทุกคนค่ะขวัญก็จะแปะลิงก์นะคะของอาจารย์ที่เขาพูดถึงเรื่องที่ขวัญจะพูดต่อไปนี้นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆสามารถ กดเข้าไปดูได้เลยนะคะนะขวัญจะแปะลิงก์ไว้นะคะนะเป็นลิงก์ที่อาจารย์สอนศาสนาเขาสอนนะคะนะเผื่อว่าทุกคนจะได้หายสงสัยนะคะถ้าสมมติว่าขวัญพูดตกหล่นในหัวข้อที่ขวัญจะพูดเนี่ยนะคะนะให้เพื่อนๆเข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะนะและวันนี้นะคะก็มาหน้าสดมากนะทุกคนค่ะขวัญทาแค่ลิปแล้วก็ทาแค่แป้งนะทุกคนค่ะมีแค่นี้นะคะคือคิ้วนี่แบบดูดิ ทุกคน คือแบบหน้าสดมากนะทุกคนค่ะอย่าตกใจนะคะเพราะว่าเวลานี้เป็นเวลาที่แบบเอ่อกี่ทุ่มของปากีแล้วดูสิ สามทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะทุกคนค่ะเออนะคือเวลานี้เป็นเวลาที่เงียบที่สุดแล้วนะคะเออขวัญถึงจะทำวิดีโอได้ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยก็คือทำไม่ได้แล้วก็ช่วงนี้นะคะกลางวันขวัญก็ต้องช่วยสามีทำงานเนาะก็เลยแบบไม่สามารถที่จะมานั่งอัดวิดีโอได้เพราะฉะนั้นขวัญก็ต้องมากลางคืนนะทุกคนค่ะแล้วก็แบบคือสภาพล้างหน้ามาแล้วก็ทาแป้งอีกรอบนึงต้องไปล้างหน้าล้างลิปสติกอีกรอบนึงทุกคนค่ะค่อยจะนอนได้นะคะนะเออนะก็ต้องมาแบบสดแบบนี้เลยนะทุกคนค่ะเออนะเรามาเข้าเออเรามาเข้าโอ๊ยอันนี้เห็นไหมพูดไปก็ลิ้นพันกันก็พูดผิดพูดถูกนะทุกคนค่ะโอ๊ยเนาะมาค่ะเกริ่นกันไปเยอะแยะตะแปะไก่แล้วนะคะเรามาเข้าหัวข้อเรื่องที่จะพูดกันวันนี้เลยนะคะนั่นก็คือนะคะ สามีเสียชีวิตใครได้สมบัตินะคะเป็นทางครอบครัวของทางสามีหรือว่าเป็นภรรยากับลูกนะคะนะนั่นแหละถ้าใครสงสัยนะคะที่ขวัญจะพูดต่อไปนี้ขวัญจะแปะลิงก์คลิปวิดีโอที่อาจารย์สอนไว้ใต้คลิปวิดีโอของขวัญอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะนะนั่นแหละขวัญจะมาพูดวันนี้นะคะถ้าสามีเสียชีวิตเนี่ยใครจะได้สมบัตินะคะจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายนะคะกับผู้หญิงเนี่ยถ้าสมมติว่า พ่อแม่นะคะอันนี้ขวัญจะบอกจะเกริ่นก่อนนะคะจริงๆแล้วในอัลกุรอานก็พูดไว้นะคะในซูเราะห์อัลบากอเราะห์ขวัญจำไม่ได้ว่าในอายัดไหนนะคะนะแต่ซึ่งพูดถึงเรื่องสมบัติเนี่ยก็น่าจะมีหลายอายัดอยู่นะคะนะ แต่ขวัญจำไม่ได้ทุกคนค่ะมันเยอะจริงๆอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมมติว่าพ่อแม่นะคะนะ มีสมบัติแล้วก็มีลูกผู้หญิงลูกผู้ชายอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็จะ แบ่งให้ลูกผู้ชายมากกว่าลูกผู้หญิงนะคะคือสองต่อหนึ่งนั่นเองลูกผู้หญิงก็จะได้หนึ่งเท่าผู้ชายก็จะของสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะทำไมนะคะทำไมผู้ชายถึงได้มากกว่านี่แหละมันเกิดปัญหาอยู่เยอะแยะเลยนะคะในสังคมปัจจุบันทำไมผู้ชายได้เยอะกว่าผู้หญิงจริงๆแล้วเนี่ยทำไมผู้ชายได้เยอะกว่าคือสมมติว่าเขาแต่งงานไปเขาออกเรือนนะคะเขาออกเรือนไปนะคะก็ต้องไปแต่งงานพอแต่งงานเขาก็จะมีลูกมีเมียเขาก็ต้องดูดูแลลูกดูแลเมียนะคะนะจะเป็นแบบนี้อันนี้คือผู้ชายนะคะสำหรับผู้หญิงได้หนึ่งเท่า อ่าได้หนึ่งเท่าพอแต่งงานออกเรือนไปผู้ชายนะคะผู้ชายเขาก็จะมีสมบัติของเขาอยู่แล้วเขาก็จะดูแลเรากับดูแลลูกอันนี้คือสำหรับผู้หญิงนะคะก็ได้จากสามีอยู่แล้วนะมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนค่ะคือทุกคนต้องเข้าใจนะอาจจะมองว่าแบบมันทำไมไม่แฟร์เลยทำไมมันไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงนะคะพอแต่งงานออกเรือนไปสามีก็ต้องดูแลอยู่แล้วทุกคนค่ะเข้าใจไหมเออเหมือนขวัญอย่างเงี้ยสามีขวัญก็ต้องดูแลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะจะเป็นแบบนั้นทุกคนค่ะเออถ้าเรารู้เรื่องของศาสนาเนี่ยมันก็จะแบบทำให้เราเข้าใจ อะไรเยอะแยะมากขึ้นนะทุกคนค่ะจะได้ไม่มีข้อแบบมาแอนตี้ว่าเอ้ยทำไมผู้หญิงได้น้อยกว่าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนค่ะนี่แหละมันก็จะเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ขวัญจะพูดต่อไปนี้นะคะว่าถ้าสามีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแล้วสามีเนี่ยมีสมบัติอยู่แบบก้อนนึงอะขวัญสมมตินะว่ามีสามีเนี่ยมีสมบัติก้อนนึงนะคะนะแล้วถ้าสามีสามีเนี่ยเสียชีวิตไปใครจะได้สมบัติตรงนี้นะคะนะนั่นแหละอะสมมุติว่านะคะนะ เอ่อเอ่อสามีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยคนที่จะได้สมบัติแน่ๆเลยนะคะแน่ๆเลยก็คือภรรยากับลูกนะคะภรรยากับลูกจะต้องได้แน่ๆจากสามีที่เสียชีวิตไปนะคะนะจากพ่อที่เสียชีวิตไปนะคะนะมันก็จะตกมาอยู่ที่ภรรยานะคะนะแล้วถ้าสมมติว่าทางครอบครัวเขาอยากจะได้สมบัติของสามีล่ะเออคือเข้ามาแบ่งสมบัติของสามีไปจากภรรยาของสามีของลูกชายเนี่ยคือจะได้ไหมนะทุกคนคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ พูดยากนะทุกคนค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการรับมรดกไม่ได้เรียนรู้เรื่องของการเอ่อเอ่อรับทรัพย์สมบัตินะคะนะแต่ว่าก็จะมีอาจารย์ที่เขาสอนอยู่นะทุกคนค่ะมีนะคะนะเอ่อเรื่องเอ่อ เอ่อภาษาอาหรับเขาเรียกว่าอะไรรอฟาเอตเหรอใช่ไหมนะคะนั่นเรื่องของของมรดกนะทุกคนค่ะแต่ขวัญก็ยังเพิ่งจะเรียนรู้นะทุกคนขวัญไม่ได้แบบไปถึงขั้นอะไรขนาดนั้นนะแต่ขวัญก็พยายามเรียนไปเรื่อยๆนะทุกคนค่ะนะนั่นแหละเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าสามีเสียชีวิตไปเพราะมันก็มีคนถามขวัญนะคะว่าเออเนี่ยถ้าสมมติว่าเอ่อเอ่อสามีเนี่ยมีสมบัติอยู่เนี่ยสมมติว่าถ้าสามีเราเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยเออแล้วสมบัติเนี่ยมันจะตกมาอยู่ที่ใครอะไรเงี้ยนะคะนะถ้าสมมติว่าทางครอบครัวของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับสมบัติของสามีตรงนี้นะคะที่เขายังมีภรรยาอยู่เนี่ยที่ลูกชายยังมีภรรยาอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็มีลูกอย่างเงี้ยคือทางครอบครัวเนี่ย เอาง่ายๆนะคะว่าเอาที่ขวัญพอรู้มาก็คือทางครอบครัวของสามีเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในสมบัติของลูกชายเลยนะทุกคนค่ะนะคนที่จะมีสิทธิ์ก็คือภรรยากับลูกนะคะนะเพราะว่าถ้าเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยก็คือหมายถึงว่าแม่ นะคะแม่ก็มีสามีอยู่แล้วสามีก็คือพ่อของลูกชายนั่นแหละทุกคนเข้าใจไหมเออเขาก็จะได้สมบัติของเขาอยู่ส่วนนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเขามายุ่งกับสมบัติของลูกชายอย่างเงี้ยแล้วภรรยาเขาล่ะแล้วลูกของเขาล่ะจะทำยังไงทุกคนคะเออเขาจะเขาจะเขาจะเอ่อมีอะไรไปต่อยอดในชีวิตมีอะไรไปใช้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขานะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าครอบครัวเข้ามายุ่งเกี่ยวตรงสมบัติของลูกชายนะคะมันก็จะถือเป็นว่าเป็นการอธรรมเป็นการเอาเปรียบนะคะทุกคนค่ะเป็นการเอาเปรียบภรรยาแล้วก็ลูกเป็นการเอาเปรียบลูกสะใภ้แล้วก็หลานของตัวเองนะทุกคนค่ะจริงๆแล้วทางครอบครัวของสามีเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับสมบัติตรงนี้นะทุกคนค่ะเข้าใจตรงกันนะคะนะคือคลิปนี้อาจจะมาแบบเร็วๆรัวๆนะทุกคนค่ะคือมันก็ไม่ได้ยาวมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้นนะทุกคนเออแล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็เข้าไปดู คลิปวิดีโอที่ขวัญจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอของขวัญอีกทีหนึ่งนะทุกคนค่ะเออมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละนะคะนะเพราะว่าการที่สามีเสียชีวิตไปเนี่ยคนที่จะได้สมบัติเต็มๆเลยก็คือภรรยากับลูกของเขานะคะนะถ้าสมมุติว่าแม่ของเขาเข้ามาแบ่งเอาไปเนี่ยคือไม่ได้และ <laughs> คือไม่ได้แล้วนะทุกคนค่ะถ้าสมมติว่าแม่เขาเข้ามาแบ่งเอาอ่ะเออมันก็จะแบบเกิดการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำไมแม่ต้องมาเอาไปอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าแม่ก็มีสามีอยู่แล้วอะนะคะนะคือแม่หรือว่าครอบครัวของทาง ของทางลูกชายเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวตรงนี้ได้นะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะทุกคนค่ะศาสนาก็สอนนะไม่ใช่ไม่สอนนะทุกคนค่ะเอ่อมันต้องเรียนรู้ให้รู้ลึกรู้จริงๆนะคะแต่ขวัญก็จะมาพูดอธิบายคร่าวๆให้ทุกคนได้เข้าใจเนาะเพราะว่าก็มีหลายคนถามกันเข้ามาเนาะนั่นแหละคือมันก็เป็นอะไรที่อ่าลำบากใจนะทุกคนค่ะถ้าสมมุติว่าแบบเออสามีเราเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วมีสมบัติอยู่ก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยเออแล้วจะแบ่งกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยสมบัติตรงนั้นก็คืออ่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าสมมุติว่าเราจดทะเบียนสมรสอย่างเงี้ยมันก็จะมีเขียนบอกเลยนะคะว่าเออใครจะเป็นคนรับมรดกถ้าสมมุติว่าเราตายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะจริงๆแล้วก็อันนั้นมันก็เป็นข้อทางกฎหมายนะคะแต่ว่าเรื่องของศาสนานะคะมันก็จะแบบว่าเออสมมุติว่าบางทีผู้ตายอาจจะแบบว่าเออมรดกตรงเนี้ยแบ่งให้ศาสนาอ่าใช้ไปในทางของศาสนาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเอาให้ภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีแล้วก็อ่าอันนี้คือตามทางที่ถูกต้องนะคะตามหลักที่ถูกต้องแต่ว่าถ้าสมมุติว่าให้แบบเอ่อผู้หญิงมากกว่าเอ่อให้ลูกผู้หญิงมากกว่าหรือว่าแบบเอ่อเอาแบ่งให้แบบทางครอบครัวของตัวเองไม่ได้ให้ภรรยาเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะทุกคนค่ะคือตรงนั้นมันจะใช้ไม่ได้อะเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันก็ต้องดูด้วยว่าศาสนาเขาบอกมาแบบไหนนะคะศาสนาสอนมาแบบไหนอ่าแล้วก็เรื่องของกฎหมายสอนมาแบบไหนนะคะนะบางทีกฎหมายก็มาใช้กฎหมายที่เขาตั้งขึ้นมาเองอะบางทีมันยุติธรรมก็จริงแต่มันใช้ไม่ได้ในหลักศาสนาของอิสลามนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นมุสลิมนะคะที่รู้เรื่องนี้ก็ช่วยมาคอมเมนต์ให้ขวัญหน่อยให้ขวัญหน่อยนะคะนะเผื่อว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนให้เขาที่เขาชอบอ่านคอมเมนต์อ่ะเขาจะได้มาอ่านนะทุกคนค่ะบางทีขวัญก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะขนาดนั้นเนาะเพราะว่านะคะนะขวัญก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงนะทุกคนค่ะที่ไม่ได้รู้อะไรเยอะแยะนะคะแต่ก็คือถ้าสมมุติว่ามันเอ่อถึงจุดๆหนึ่งที่จะต้องมาพูดมันก็ต้องมาพูดนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้เรื่องของสมบัติเรื่องของมรดกอะไรก็ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยนะคะนะไม่ว่าจะเป็นอุสตาดอุสตาซาหรือว่าอาจารย์ที่สอนศาสนาก็ตามนะคะที่ที่ผ่านตามมาเห็นวิดีโอขวัญนะคะนะช่วยแบบอธิบายให้เพื่อนๆหลายๆคนที่เขาสงสัยนะคะให้เขาแบบเข้าใจหน่อยนะคะนะเพราะว่าขวัญก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเนาะนะคะขวัญจะแบบ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะนะถ้าสมมติว่าเข้ามาฟังวิดีโอขวัญแล้วตอบคำถามให้ขวัญได้นะคะนะให้เพื่อนๆขวัญเข้าใจได้นะคะนะเพราะว่า จริงๆแล้ว เข้าใจไหมคะว่า ศาสนาอื่นเนาะกฎหมายที่ไม่ใช่กฎหมายอิสลามอ่ะเขาก็จะแบบว่าเออให้ผู้หญิงมากกว่าเออให้แบบครอบครัวของสามีคือแบ่งครึ่งกันกับลูกสะใภ้อะไรเงี้ยนะคะมันก็อาจจะมีเป็นแบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะคะนะแต่ว่าจริงๆแล้วทางหลักตามศาสนาอิสลามเนี่ยมันก็จะอีกแบบนึงนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะคะนะว่าจริงๆแล้วคืออะไรที่อัลเลาะห์กำหนดมานะทุกคนคือมันจะดีกับเรานะคะนะคือถึงแม้ว่ามันจะมีแค่นิดเดียวอ่ะมีนิดเดียวแต่ว่าอีนิดเดียวเนี่ยคือมันมีบารอกัตไงทุกคนมันมีความจำเริญอยู่ในนั้นแล้วพอเวลาเราเอาไปทำอะไรก็ตามแต่มันจะเกิดผลบุญมันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเกิดทำให้ อีนิดเดียวตรงเนี้ยมันจะเกิดแบบขยายเป็นอะไรที่ใหญ่ขึ้นขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจอะทุกคนเข้าใจไหมเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะทุกคนค่ะอะไรที่ เราเนี่ย สามารถที่จะทำตามศาสนาได้ทำตามหลักศาสนาได้มันก็จะมีลูกุลอิหม่านลูกุลอิสลามนะคะนะทุกคนค่ะสามารถเราสามารถที่จะทำตามอะไรที่อัลเลาะห์สั่งนะคะอะไรที่นบีมุฮัมมัดทำนะคะเราก็สามารถจะได้ผลบุญตรงนั้นแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเรานะทุกคนค่ะคือขวัญมานั่งพูดตรงนี้ขวัญก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกเรื่องนะทุกคนค่ะอะไรที่ขวัญทำได้ขวัญก็จะทำนะคะอะไรที่เตือนได้ขวัญก็จะเตือนอะไรที่บอกได้ขวัญก็จะบอกนะคะขวัญก็ไม่ใช่แบบเก่งมาจากไหนนะทุกคนแต่ก็คือแบบขวัญก็จะทำให้มันดีที่สุดนะคะนะและนะคะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นข้อมูลแค่นิดเดียวนะทุกคนค่ะแต่ก็คือมันก็กระจ่างนะว่าเออถ้าสามีเสียชีวิตเสียชีวิตไปใครจะได้สมบัตินั่นก็คือภรรยากับลูกนั่นเองนะคะที่จะได้รับสมบัติจากสามีนะคะส่วนครอบครัวของทางสามีไม่มีสิทธิ์นะคะนะถ้าเขาเข้ามายุ่งเกี่ยวนั่นแหละมันก็จะเกิดการอาธรรมขึ้นมาแล้วนะคะว่าทำไมจะต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับมรดกของลูกชายที่จะมีไว้ให้ลูกสะใภ้แล้วก็ลูกของ ผู้เสียชีวิตไปนะคะนะเพราะฉะนั้นขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังเนาะอ่าแล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็เหมือนที่ขวัญบอกข้างต้นวิดีโอนะคะกดเข้าไปดูนะคะคลิปวิดีโอของอาจารย์ที่เขาสอนนะขวัญจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ขวัญเนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจขวัญด้วยนะคะเพจ Life in Pakistan นะขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะนะแล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ขอข้อความเข้ามาถามส่วนตัวได้นะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ
คะนะ